สามสอง
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีหมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า
เยี่ยมเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Yee Gang นะฮะ วันนี้ก็มากับรายการกาชาเค็มๆไม่ติดหวานกันอีกแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็น part ที่เจ็ดแล้ว แต่เป็น part ที่หกของเกมการ์ด pokemon นะครับผม ซึ่งแน่นอนวันนี้เราก็มากับเกมการ์ด pokemon มากับชุดเสียงคำรามจากอดีต จริงๆแล้วสำหรับชุดนี้มันจะมีสองชุดนะ เป็น เวอร์ชันอนาคตอีกเวอร์ชันหนึ่งประกายแสงจากอนาคตนะสำหรับชื่อชุดอีกชุดหนึ่ง สำหรับชุดนี้นะตัว ตัวที่แบบเป็น key หลักของชุดนี้คือเจ้านี่เลยโบบุนด้าไม่ใช่โบบุนด้าพูดผิด เวอร์ชันอดีตมันชื่อว่าจันคำลน แล้วก็จะมีอีกสองตัวนี่อ่า เป็นภูริน <laughs> แต่จริงๆมันชื่ออะไรวะ มันเป็นภูรินนะแต่มันชื่อว่าหางตะเบงคือภูรินและภูรินร่างอดีตนั่นเอง เลขตัวก็คือปีก ปีกอะไรวะ ปีกไร้พระสุธาเหรอ ปีกที่ไม่มีพื้นดินแล้วนะ อะไรวะเนี่ย ไม่เข้าใจ สำหรับแพ็คนี้นะครับผมการที่ผมอยากจะได้เลยนะเป้าหมายหลักๆคือ เอส เอ อาร์ หรือ เอส อาร์ ของเจ้าจันคำลนนั่นเองนี่คือ ที่อยากได้ที่สุดเลย เอส เอ อาร์ หรือ เอส อาร์ เอาแค่ เอส อาร์ ก็ได้เออไม่โลภมาก นี่ก็โลภมากเองเพราะไม่แพงโคตรเลย ส่วนอีกใบก็จะเป็นเอ่อเป็นศาสตราจารย์โอลิม ศาสตราจารย์โอลิม เอ อาร์ กับ กับน้องอะไรวะ น้องเมโลโกเมโลโกเอ่อที่มันเป็นในภาคล่าสุดนะแก๊งเดียวน้องเป็นดีที่เป็นแต่งตัวแบบอีโมไฟอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็นั่นแหละฮะสำหรับแพ็คนี้ก็มีแค่เจ้าจันคำลนเลยที่อยากได้เป็น เอส อาร์ หรือ เอส เอ อาร์ หรือถ้าจะไม่หลุดจากเจ้านี่จริงๆก็ขอเป็นศาสตราจารย์โอลิมหรือเอ่อน้องเมโลโก้ก็ได้นะฮะ ซึ่งก็หวังว่ามันคงจะไม่หลุดไปมากกว่านั้น <laughs> ว่าขอร้องเลยอย่าหลุดไปมากกว่านั้นเลยเอาแค่ประมาณนี้ก็พอนะฮะเอ่อมอน อี เอ็กซ์ นะผมก็จำไม่ได้ว่ามันมีใบไหนบ้างนะฮะ แต่ที่จำได้ชัดๆใบหนึ่งน่าจะเป็นอามาโจถ้าผมไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้คนตัดมันก็ขึ้นให้เองแล้วว่ามีใบไหนบ้าง โอเคเรามาเปิดกันเลยดีกว่าชเวฟชเวฟนะตัดไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่า เราจะเกลือหรือไม่ สำหรับซองที่หนึ่งนะครับผม ก็จะเปิดมาด้วยขอความร่วมมือในการทำแบบสอบถามนะฮะผมเปิดมาก็เกลือนะไม่ใช่ เอ่อ โอ้ Boost Energy โบราณนะอุ้ยโอเคเลยกล้องไปหน่อยโทษที Boost Energy โบราณ คาโบ โกแบ็ก ไม่มีอะไร โอ้ ยานัด ยา ยานัดหมอมี ไม่ใช่ ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด ไม่ใช่ ไม่ใช่ support เนี่ย ศาสตราจารย์ เลย เลยเนาะ เนี่ย อย่างน้อย อย่างน้อยถ้าได้เป็นศาสตราจารย์ เอส อาร์ ผมก็โอเคนะ ไม่แย่ ไม่แย่ โกโลเนียล เอ้ย มันชื่อโกโลเนียล โกเนียวเนียว โกโลเนียวอะไรล่ะ อีชิซึไม อ่านถูกไหมวะ อุมิดิกดา เอ็มเหรอ อ๋อยู โอ้ บาคุอง ซูแบท ซีดรา ไม่มีอะไร อู้ อู้ อ่ะ อ๋อ ไม่มีอะไร อ๋อ นี่ตัวตั๊กแตนคัมเบเรเดอร์ดีกว่า X X ผมไม่รู้เรียกอะไร ผมเรียกมันว่าคัมเบเรเดอร์ ใบสุดท้ายเป็น ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หินมาแล้ว ยานับปุ ทัตทูซีด้าออกมาเนี่ย ไอ้เหี้ยคิงด้า เฮ้ย เต้เต้อย่างเราก็ทายถูกนะ อู้ บาคูด้า ตัวเนี้ยโคตรชอบเลย เพราะ เพราะผมชอบเล่นเจนสาม แล้ว แล้ว เอ่อ พวกอะไรวะ พวกแก๊งแมกมามันชอบใช้อะ แล้วมันโหดมากเลย สมัยก่อนเล่น สมัยก่อนเล่นไม่ค่อยเป็นไง ตอนเด็กเล่นไม่ค่อยเป็น แล้วแบบงงๆ ในภาพจำก็คือไม่โหดมากเลย พอโตขึ้นมาอะไรวะเนี่ย น้ำซัดทีเดียวก็ไปแล้ว คาโบ อีวีวี อีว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 ี ต่อไป ใบที่สี่ ฟิง โคโคโลโมริ โกเนียวเนียว ยานัดหมอมี เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้วแวบๆวะ แป๊บนึง เมื่อกี้เหมือนเห็นฟอยล์แวบๆคิดเองวะ เอ อาร์ ครับผม ใช้ไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งอะไรวะ ความมืดเหรอ ความมืดตัวอะไรวะ น่าจะเป็นตัวเห็ดปะ เห็ดคลุมคลั่งหรือผมอาจจะไม่มั่นใจวะ อาจจะใช่ อาจจะใช่ ไอตัวเห็ดคลุมคลั่ง เดี๋ยวเราดูก่อน สาม สอง อุ้ยใช่จริงด้วย อุ้ยสวยมากเลยนะ อุ้ยอาร์ตสวยมาก เฮ้ยชอบชอบ ผมก็ชอบอะ อาร์ตสวยมาก โอ้ย นี่ถ้าคนเอาไปทำไอ้การ์ดทีดีนี่คงปวดหัวตายอาร์ตนี้ เออ แต่สวยดีอะ แพ็คที่เท่าไหร่แล้ววะ แพ็คที่เจ็ด น่าจะเจ็ดถ้าผมจำไม่ผิด <coughs> เฮ้ย เสน่ห์เจ๊จังวะวันนี้ โคจโด ชิสไมน้องปู น้องปูถ่ายหินไปแล้ว น้องแมว ไม่มีอะไรจ้า อุมิทิริโอ ติ๊กด้าไปสามหัวแดงๆ หัวแดงๆเลย โคจิโอ ซูแบท ดอนเวล ไม่มีอะไรจ้า ปีกไร้พระสุธา นี่นี่ที่บอกปีกไร้พระสุธาคืออะไรวะ แล้วไร้มันไม่ใช่รอ มัน มันไม่ใช่ลอลิง เอ้ย มันไม่ใช่รอเรือเหรอทำไมเป็นไร้ลอลิงอะคือความหมายที่ผมคิดคือปีกไร้พระสุธาคือเหมือนว่า บินแบบไม่ไม่ลงมาที่พื้นเลยเอออารมณ์อย่างนั้นแหละ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็น่าจะเป็นไร้ที่เป็นรอเรือเนี่ยผมกระดกลิ้นไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมนะ เออหรือหรือว่า หรือว่าไอตัวนี้ก็กระดกลิ้นไม่ได้เหมือนกัน อ๋อนายนายก็เป็นเหมือนกันสินะ คนไทยที่กระดกลิ้นไม่ได้เนี่ย ฟริ้ง มาคุณได้ เฮ้ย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 อุ้ยเห็นเห็นเห็น เห็นจริงเห็นจริง บางทีชอบหลุดกล้องแล้วต้องขออภัย โดทอม ยาฮูรอน เอาแลเฉยๆวะ อู้ลาติโอส ลาติโอส ลาติอาร์ต จิโอชิมูคืออะไรวะ พาซิล พาเยบัตเต วิ อันนี้ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ธาตุไฟเหรอฮะ อี เอ็กซ์ ไฟ โอ้ กูเอลอาม่าเอ้ย กูเรนลามากูกูกูเรนอาม่าเออ น่าจะใช่ โอเค มาดูนะ สาม สอง อู้ กูเรนอาม่าเท่นะตัวนี้ แล้วเลือดสองร้อยหกสิบเลยเหรอเชี่ย กูเรนอาร์เมอร์ เอ่อ ถ้า ถ้าแต่ว่าอ่านไม่ออก โอเค ถ้า เอช พี ของ pokemon นี้ยังเต็มอยู่ damage ต่อสู้ที่รับจาก pokemon ฝั่งตรงข้ามจะถูกลบแปดสิบ โอ้เชื่อหมายความว่าถ้าเกิดจะตีแบบฮิตเดียวตายก็ต้องสามร้อยสี่สิบ โอ้เนี่ยเมโลโก น้องคนนี้ไงที่ผมคิดว่าเออถ้าถ้าเป็นออกออกน้องคนนี้ เอส อาร์ ก็โอเค ไม่แย่ ที่ว่าพาเลส โคโซคุมูชิ โคจิโอ โคเชียน ไม่ใช่ โคจนโด ยังยังนิ่งอยู่นะ เพิ่งออกมาอย่างละใบเท่านั้นเอง เอ่อ อี เอ็กซ์ จะมีทั้งหมดสี่ สี่ใบมั้ง อี เอ็กซ์ สี่ใบ เอ อาร์ สามใบ แล้วก็จะเป็น S เอส อาร์ หรือ เอส เอ อาร์ หนึ่งใบ เหรียญที่ออก อุ้ย มือลื่น มือลื่น โอ้ ปีกลายพระสุธาอีกแล้ว ไม่มาตัวเดียวเลยเหรอ pokemon ดึก pokemon ดึกตะวันผมมาตัวเดียวเลยเหรอ ไม่มีตัวอื่นเลย อาเมบัสเตะ เดพอดัส โอโจโฟ โอ้บูเซนจีโบราณ มาลาคติ เจโรเนโก อะไรโคจิโอ อุ้ย เออาร์ว่ะ ความมืดเหรอ ความมืด เองก็ความมืดนี่คงไม่ใช่หรอกมั้งคงไม่ออกสองใบซ้อนหรอกมาสามสอง โอ้ยลูกไปโกะเอ้ย นี่เพิ่งได้เลยเว้ย วิอันนี้สวยมากเฮ้ยสวยน้องน่ารักวางไม่ตรงกล้องเงี้ย นี่น้องสวยโอ้โห art สวยมากอะ เฮ้ยบล็อกนี้แม่ง art สวยจริงยอมรับเลย บล็อกนี้คือเน้นความสวยงามล้วนๆ ขอ เอ อาร์ พวกตัวดึกดำบรรพ์สักตัวดิขอ เอ อาร์ พวกตัวโบราณสักตัวเฮ้ย ไอเห็ดนี่ก็โบราณนี่หว่าลืมไปลืมไปโทษ ไม่ขอขออีกสักตัวขอขอ เอ อาร์ ดึกดำบรรพ์สักตัว โบราณโบราณตุ๊กตาคาบิกอนเอฟเฟกต์ยาวขี้กระดานไปอ่านเขาเองนะ ไม่รู้ด้วยคืออะไรซูแบท โคจิโอ ยูอาพาเลส ไม่มีอะไรจ้า ดิกาลูชาอันนี้ซองที่สิบห้าหมดไปเหลือครึ่งเหลือครึ่งทาง เฮ้ยรู้สึกว่าความรู้สึกคือมันกำลังจะไปกองแบบท้ายๆอ่ะ เออแบบ เออเราเหลือกี่ใบนะเหลือลุ้นอีกประมาณห้าใบไปห้าซองสุดท้ายไปเลยลุ้นแม่งห้าซองสุดท้ายไปเลย โอ้ เมโลโก้เฮ้ย น้องมาบ่อยขนาดนี้มันต้องได้แล้วบอกว่า น้องมาบ่อยขนาดนี้มันต้องออกแล้วแหละ แต่ขอ อี เอ็กซ์ เอ่อจันคำนวณสักใบนะ อืม อันนี้เป็นแค่ อี เอ็กซ์ เนอะ ธาตุน้ำเหรอวะใบไหนวะ อี เอ็กซ์ ธาตุน้ำเหรอ อ๋ออามาโจ ต้องใช้แน่ๆสามสอง อามาโจจริงด้วย เป็น อี เอ็กซ์ ใบเดียวที่เราพูดถึงตอนต้นคลิปแล้วมันก็ออกจริงๆด้วย โคโมริ โมริโคโล ใช่แน่ๆโคชิโอ เมดิกด้า ไม่มีอะไรจ้าเสื้อเกาะไม่ยอมแพ้ฉัน จันคำนวณ เอส เอ อาร์ มันต้องมาเลยวะจันคำนวณ เอส เอ อาร์ นี่จะเป็นแพ็คสุดท้ายสิ้นปีนี้เพราะว่า หลังจากนี้ต่อให้ออกอะไรก็คงไม่ไม่น่าจะมีอะไรให้ซื้อแล้วหรอมั้ง <laughs> เพราะอีกสิบห้าวันมันก็จะปีใหม่แล้ว ณวันที่ออกมันก็อีกสิบห้าวันก็ปีใหม่แล้วเพราะงั้น <laughs> มันก็ต้องเป็นแพ็คสุดท้ายของปีแล้วแหละ ในเมื่อเป็นแพ็คสุดท้ายของปีก็ขอดีๆหน่อยฮะ อิชิสมัยเจโรเนโกะ โอ้ยยังไม่ออกยังไม่มีออกครับผมเดี๋ยวกี่สองเนี่ยเดี๋ยวเอาไปหยิบให้ดูเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองจะมีห้าซองที่มีของดี โอ้ศาสตราจารย์มาอีกแล้วศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ เอส อาร์ เอส อาร์ มี เอส อาร์ วะอาจารย์จำไม่ได้ อาวาคจิ อุ้ยเชี่ย เหลือเก้าซองแล้วมันยังไม่ออกเลยอะ อะไรครับเนี่ยนี่ผมสับนี่ผมสับยังไงวะเนี่ย สับสับยังไงให้ของดีมันลงมาอยู่ข้างล่างหมดวะ ขอความร่วมมือแบบสอบถามมันเยอะเหลือเกิน คาบิกอนมันคงไม่มี เอส อาร์ คาบิกอนนะ ถ้าสู้เอ้ยผมว่าผมเห็นว่ะ อย่า อย่านั่นบอกมี ผมว่าผมเห็น อ๋อหลอกตัวเองโอ้หางตะเบงวิ่งน่ารัก เนี่ยตัวนี้น่ารักสุดแล้วหางตะเบง นี่คนน่ารักเลย เราควรแยกโบราณไหมไม่ต้อง ไหลไปไหนเนี่ยถามจริง ฮึบอุ้ยเชี่ยหางตะเบงสองใบติดมึงอย่าบอกนะ S S R หางตะเบงอ่ะไม่เอานะ ซีด้า คาโบ ยานั้นบอกมี เอ้ย อี เอ็กซ์ ว่ะ ความมืดเหรอ โบราณด้วยจันคำล้นใช่แน่ๆ ใช่จัน โอ้ตายแล้วอย่าจันคำล้นว่ะ สวยสวยสวย อย่างน้อยหลังจากแพ็คที่แล้วที่ผมหาแล้ววะ ไม่ได้หาอะไรเลยเนาะแพ็คที่แล้วผมหาเทรนเนอร์เราย้อนกลับไปแพ็คลิซาดอนก็ได้แพ็คลิซาดอนเราหาลิซาดอนไม่ออก รอบนี้เราหาโบมุนด้าเราได้แล้ว จันคำลน มันเรียกโบมุนบ้าโบมุนด้าใช่วะจำชื่อผิดหรอวะ โคโนโมริ ช่วงนี้ช่วงนี้ต้องออกรัวๆอยู่แล้วเพราะมันเหลือไม่กี่ซองแล้วต้องออกรัวๆ ธาตุพืชไปไหน สามสอง อีวาพาริส อันนี้เงียบเหงาเลยแล้วไม่ค่อยสวยด้วยดิ มันมันก็สวยแหละแต่มันไม่ค่อยชอบแล้วดูสองอาร์นี้ดิแบบโอ้ยลวดลายแล้วอันนี้มันดูเศร้าส้อยอ่ะ โอ้ไม่ชอบเลยเขาให้มาหลังสุดเลย อุ้ยมาอีกแล้วเหรอ เอส อาร์ แน่ๆ S เอส อาร์ หางตาเบงแน่เลยว่ะไม่มาบ่อยขนาดเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่ ล้างไม่ดีแล้วเจอเชื้อราล้างไม่ดีแล้ว โอ้ยไม่เราขาด อี เอ็กซ์ อีกใบหนึ่งถ้าจะไม่ผิดขาด อี เอ็กซ์ อีกหนึ่งใบแล้วก็ เอส อาร์ หนึ่งใบ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อันไหนจะมาก่อนกัน วางผิดที่วางผิดโทษ ซีดรา เดสมาร์ทแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วเฉยๆ คิวจีโอนณตอนนี้นะเหลือแค่สี่สองเท่านั้นแล้วมันจะต้องมี อี เอ็กซ์ กับ เอส อาร์ อยู่ในนี้นะครับผมขอของดีเถอะวะขอของดีเถอะวะ เราสุ่มเลย เอาสองที่สามถูกโฉลกกับเลขสาม มา ผมผมเชื่อใจในเลขสาม เสื้อเกราะไม่ยอมแพ้ใช่เราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดซูแบท โลโกม อ้าวสัตว์เลย ติ่งลู่อ่ะเล่ติ่งลู่เฮ้ยหมายความว่าเหลือสองในสามอย่างนั้นเหรอ เชื่อใจเลขสาม เอาละสองในสามว่ะ โอโทพัส ไปเลยคาเมนไรเดอร์ โออูมิดิกด้าชิบหายแล้วลางไม่ดีเลยมาเป็นแท่งเลย เอ้ยอย่าบอกนะว่า <laughs> คงไม่ใช่หรอกมั้ง อี เอ็กซ์ ต่อสู้ต่อสู้น่าจะตัวคอยผมไม่มั่นใจเอาละเอาช่างมันเถอะเราเปิดเลยสามสอง ใช่จริงด้วยอ๋อชื่อขนทราย โอเคขนทรายนะฮะ โอ้ยโอ้ยอันนี้เท่ว่ะ การ์ด อี เอ็กซ์ เท่ดีแต่ เอส อาร์ เอส อาร์ ไม่เอานะ เหลือสองแล้ว ขวาร้ายซ้ายอปีเอาซ้าย เอาสิ่งที่แย่ที่สุดก่อนเฮ้ย เมื่อกี้มัน ผมว่าใช่ว่ะไว้ก่อนไว้ก่อน อุ้นโดนใหม่อ่ะผมว่าใช่ว่ะ ขอบมันดำมาเลยอ่ะ โอ้ศาสตราจารย์เชี่ย ศาสตราจารย์มาใบสุดท้ายชิบหายแล้ว ฮึบ ผมว่า มันไม่ใช่ของดีแน่เลยวะ เอส อาร์ เอส อาร์ สีส้มส้ม จันคำลนมีสิทธิ์บอกวะ
อาจารย์ตัวเอง
ไอ้เหี้ยธาตุไฟโอ้ เรียบร้อยสัตว์โดนแล้ว โอ้ ธาตุไฟเหรอก็ต้องเป็นไออาร์เมอร์ใช่ไหมจะต้องเป็นกูกูเรนอาร์เมอร์อ่าเชิด น่าจะต้องน่าจะใช่ อุ้ยถ้าเป็นธาตุมืดนะ อ๋อนี่ไม่ใช่บอกโอ้ <laughs> ไม่ใช่ โอ้โห เฮีย สามสอง
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีหมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า
เยี่ยมเลย อ่า <laughs> ไม่ใช่ตัวอย่างใด โอ้โห อย่างน้อยเราเป็น สองเทรนเนอร์หรือจะเป็นจันคำรนก็ได้แต่มันออกใบอื่นล่ะ นะ โอเคครับผมแล้วก็มาดูผลประกอบการนะฮะซึ่งก็ไม่ค่อยอยากให้ดูเท่าไหร่นะฮะสำหรับเจ้าอ่า อี เอ็กซ์ ก็จะมีขนทราย ขนทรายนี่ถือว่าอาร์ตสวยพอสมควรนะ ชอบชอบวันนี้ชอบชอบ ใบที่สองจะเป็นเจ้าจันคำลนนะฮะ ทำไมมึงไม่ออก เอส อาร์ ทำไม ตัวที่สามอามาโจ เอ๋ ไอที่สี่กูเลนอาร์เมอร์มาบ่อยนะมึงอะ แล้วก็เป็น เอ อาร์ จะเป็นเจ้าเมรุเปโกะโอ้ยโมรุเปโกะอันนี้สวยมากชอบมากอันนี้ชอบมากเลย ชอบมากสวยสวย ใบที่สองจะเป็นเห็ดคุ้มครั่งนะฮะก็เป็นพวกโบราณ ได้ใบเดียวเองอะผมผมอยากได้ล่าสุดแล้วก็คือเอ่อชื่ออะไรนะที่มันเป็นปูลินแหละปูลินชื่ออะไรวะ หางหางตาเบงผมอยากได้หางตาเบง เอ อาร์ สุดแล้วสวย แต่เห็ดคุ้มครั่งก็โอเคสวยอยู่ ใบที่สามก็จะเป็นอิวาพาเลสอันนี้ไม่ชอบเลยจากใจไม่ชอบเลยโอ้ถ้าเป็นหางกระเบงน่าจะดีใจมากแล้วก็สุดท้ายนะผม เอส อาร์ คูเรนอาร์มา <sighs> ใช่นะ เอาเถอะมันมาแล้วมันก็ต้องยอมรับทำใจทำใจซะ อ่า โอเคครับผมสำหรับกาชาเค็มๆไม่ติดหวาน part ที่เจ็ดหรือเป็น part ที่หกสำหรับการ pokemon นะฮะก็ จบลงด้วยความเกลือและเป็นเกลือส่งท้ายปีด้วย นะฮะเพราะว่ามันไม่น่าจะมีมากกว่านี้แล้วแหละ <laughs> อ่า เศร้าเลยตั้งแต่บล็อกบิวมาก็ไม่เคยได้อะไรดีๆอีกเลย <laughs> สงสัยดวงหมดกับหมดไปกับบล็อกบิวแล้ว โอ้ อ่าไหนๆก็จะปีใหม่แล้วนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยเหมือนเดิมมาแหละนะฮะแต่ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าสำหรับคลิปเอ่อพวกซีรีส์กาชาเค็มๆเนี่ยฮะ มีอะไรที่อยากให้เปลี่ยนแปลงไหมอะไรอย่างนั้นนะ เพราะว่าปีหน้านี่คือก็ยังลังเลอยู่ว่าจะทำต่อไหม ยังลังเลอยู่นะแต่ถ้าคอมเมนต์มาบอกเฮ้ยพี่ลองลองแบบนี้ลองแบบนี้ลองแบบนี้อยากให้เราเปิดอันนี้อันนี้ถ้าบอกกันเยอะๆมาผมก็คงจะทำต่อเหมือนเดิมนั่นแหละ จริงๆก็ก็คงจะทำต่อเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่ยังลังเลยังลังเลอยู่แต่ฝากการ์ดชุดใหม่จะออกก็คงจะตัดสินใจได้แล้วล่ะแล้วก็จริงสำหรับปีหน้าที่ผมพี่ผมพูดตรงนี้ก็เพราะว่าผมลังเลอยู่ว่าจะเปิดการ์ด pokemon ต่อไหมหรือว่าจะไปลองเปิดการ์ดยูกิดูบ้าง นะฮะต้องผมอยากรู้ว่าคนที่ดูช่องผมส่วนใหญ่แล้วอะชอบการ์ดอะไร แบบเออเปิดยูเนียนอะไรหน้าไหมแบบชอบการ์ดอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปิดการ์ด pokemon เหมือนเดิมหรือแบบเฮ้ยสายยูกิชอบเล่นไพ่เปิดยูกิดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะก็ลองก็ลองบอกกันมาได้นะซึ่งมันจะ ผมคิดว่าการที่ผมจะซื้อมาเปิดก็คงจะวนอยู่แค่สามประเภทนี้แหละคงไม่มีการ์ดประเภทอื่นหรอก อย่าให้ผมสะสมเยอะเลยแค่นี้แม่งก็หมดตัวแล้วอะ ก็สำหรับคลิปกาชาเค็มๆไม่ติดหวานนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของปีสำหรับคลิปนี้เอ้ยสำหรับซีรีส์กาชาเค็มๆไม่ติดหวานนะฮะ ไม่ใช่คลิปของช่องนะสำหรับเฉพาะซีรีส์นี้นี่คือคลิปสุดท้ายของปีแล้ว อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าจะให้แก้อะไรอยากให้ทำต่อไหม อยากให้เปลี่ยนซีรีส์ไหมก็บอกบอกกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับผมบายจ้า